ดังต้นไม้ที่เติบโตงอกงามแข็งแกร่งแต่แขนงแผ่กิ่งก้านและดอกใบ ให้พวกเราได้พักพิงแอบอิงหัวใจให้เราใช้ฝากกายและเรียนรู้ ลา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  ลาลาลา ลาลาลา
สวัสดีค่ะพบกับหนิงและรายการสะพานสายรุ้งนะคะสะพานที่จะเชื่อมโยงคนในครอบครัวโรงเรียนสังคมเพื่อที่พวกเราจะได้มาช่วยกันสร้างสังคมอุดมสุขและให้เด็กๆได้เติบโตงดงามตามวัยค่ะวันนี้สะพานสายรุ้งจะพาคุณผู้ชมเชื่อมโยงเข้าสู่เรื่องราวของครอบครัวรักการอ่านครอบครัวหนึ่งค่ะครอบครัวนี้เนี่ยเขาปลูกฝังเรื่องรักการอ่านตั้งแต่รุ่นคุณปู่มาถึงรุ่นหลานเลยนะคะเรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนติดตามชมกันได้ในวันนี้แหละค่ะแต่ว่าตอนนี้ติดตามชมตัวอย่างรายการกันก่อนค่ะ
วันนี้นี่น่ารักมากเลยนะคะมาทางครอบครัว
ค่ะ
ถามกันมาตั้งแต่ตอนต้นเลยเอานะคะเอาตั้งแต่น้องไอเดียยังอยู่ในพุงคุณแม่เลยนะมีวิธีคิดยังไงในเรื่องเกี่ยวกับการจะเลี้ยงดูลูกยังไง
อืม อันดับแรกเลยนะคะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่ มีสมาธิ
ค่ะ
มีสมาธิ
อันนี้ชัดเจนเลย
ดีมาก ชัดเจนแล้วก็มีผลต่อเรื่องการเรียนนะคะ
สัปดาห์นี้อลินจะพาคุณผู้ชมไปเปิดตำนานการต่อสู้ของพวกเธอกันค่ะ เด็กสาวทุกคนย่อมมีความฝันที่อยากจะให้เป็นจริงเมื่อตนเองเติบโตขึ้นค่ะ
Sylvia เปิดฉากมาด้วยความเป็นหญิงสาวธรรมดาตอนที่พ่อยังไม่เสียก็สวมชุดสีชมพูสเวตเตอร์สีชมพูใช่ไหมครับก็สดใสเป็นโรแมนติกเต็มที่เลยต่อเนื่องมาแต่พอคุณพ่อสูญเสียไปก็หมายถึงว่าหลักยึดเหนี่ยวหายธรรมชาติด้านในเริ่มเจ็บปวดแล้ว
ช่วงสนทนาบันดาลใจในวันนี้นะคะพี่โนสรวงมณฑ์สิทธิสมานจะพาไปพูดคุยกับครอบครัวใจดีค่ะที่ปลูกฝังเรื่องของการรักการอ่านให้กับลูกๆตั้งแต่เด็กๆให้กลายเป็นหนอนหนังสือเลยนะคะครอบครัวนี้จะน่ารักและก็อบอุ่นขนาดไหนติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะสนทนาบันดาลใจค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมถึงช่วงเวลาของสนทนาบันดาลใจแล้วล่ะค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับครอบครัวนักอ่านค่ะเป็นครอบครัวที่เลี้ยงลูกด้วยนิทานนะคะแล้วก็เล่านิทานให้ลูกฟังแล้วก็ปลูกฝังมาจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยมีนิทานเป็นส่วนหนึ่งของบ้านมีหนังสือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตค่ะต้อนรับครอบครัวใจดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะคุณพ่อเอ๋คุณแม่ใหญ่น้องไอเดียน้องไอซีคนไหนเอ่ยแนะนำตัวหน่อย
ไอซี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวลิสาใจดี ชื่อเล่นชื่อไอซีค่ะ
น้องไอซี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสวัสมนใจดี ชื่อเล่นชื่อไอเดียค่ะ
ค่ะไอเดียชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะมีไอเดียมีไอซีด้วยนะคะ
มีเดียกับไอซีค่ะ
แหมวันนี้นี่น่ารักมากเลยนะคะมาทางครอบครัว
ค่ะ
ถามกันมาตั้งแต่ตอนต้นเลยเอานะคะเอาตั้งแต่น้องไอเดียยังอยู่ในพุงคุณแม่เลย นะมีวิธีคิดยังไงในเรื่องเกี่ยวกับการจะเลี้ยงดูลูกยังไงคะตอนนั้นรู้สึกหวั่นวิตกไหมตายแล้วเราท้องแล้วเราจะเลี้ยงลูกแบบไหนนะ
อืม อืม ก็ในฐานะลูกคนแรกอะนะคะ
ค่ะ
เราก็ยังไม่มีแบบแผนที่แน่นอนแต่เราก็ยึดว่าเราใช้วิธีเดียวกับที่คุณตาคุณยายเลี้ยงมา ก็คือคุณตาคุณยายชอบเล่านิทานให้ฟัง
ค่ะ
คือเราตั้งแต่เด็กตอนนี้ที่เราโตขึ้นมาเราก็ยังมันยังเหมือนยังติดอยู่ว่าเอ๊ะยังจำเรื่องจำภาพที่เขาเล่านิทานให้เราฟังอยู่เสมอๆได้ก็เลยคิดว่าเออวิธีนี้ดีนะเพราะเรายังชอบเลยงั้นเราก็น่าจะใช้วิธีนี้แหละ กับลูกๆค่ะ
ค่ะ คือแบบตำราเลยหรือเปล่าคะเล่านิทานให้ลูกฟังตั้งแต่อยู่ในท้อง
ก็ไม่ค่อยได้เคยศึกษาแต่คุยกันบ่อยๆเพราะว่า
ไม่
ค่ะ
คุณตาเนี่ยชอบเล่านิทานให้เด็กๆแถวบ้านฟัง
อื
เวลา
ม
สมัยที่คุณพ่อไปเที่ยวตอนนั้น เป็นแฟนกันก็จะเห็นภาพนี้อยู่บ่อยๆก็วิธีดีเข้าท่าดีทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงเด็กๆได้อย่างสนุกสนานเราก็เลยว่าถ้าเรามีลูกเราเล่านิทานให้ฟังนะเพราะมีหลายเรื่องที่คุณตาเล่าให้ฟังก็เรายังหัวเราะถึงทุกวันนี้มาเล่าให้ลูกฟังลูกหัวเราะอย่างเราไหมลองดูสิ
ค่ะ
ประมาณนี้
ดูแล้วประมาณหนึ่งเราจะต้องมาจากสายเลือดเลยเนาะใช่ไหมคะทีนี้พอคลอดออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
เราเริ่มต้นยังไงเราเริ่มจากการเล่านิทานให้ลูกฟังหรือยังไงคะ
เริ่มต้นจาก การที่ ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขา
เพราะเขายังเบบี
<laughs> เพราะ เขายังเบบีอยู่ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเหมือนใช้เขาเป็นตัวละครตัวหนึ่งสวัสดีหนูชื่ออะไร
ค่ะ อ๋อ
รู้จักกันไหมอะไรอย่างนี้บางทีก็ใช้เป็นหุ่นมือ
ค่ะ
หรือไม่ก็คุณพ่อให้คุณพ่อคุยคุณพ่อก็จะใช้เสียงเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยพูดเล่นกับเขาหนูชื่อไอเดียรู้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มเป็นเรื่องราวหิวข้าวไหม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงคะถามคุณพ่อหน่อย
เล่นๆก่อน
ครับ
เรามีการหารือกันหรือเปล่า นะคือเห็นด้วยกับแนวทางนี้นะคะแล้วก็แบ่งบทบาทกันยังไงคะ
จริงๆก็ มันค่อยๆพัฒนาไปเพราะเนื่องจากลูกยังเล็ก
ค่ะ
สิ่งที่เราจะสื่อสารกับเขาได้ก็คงเป็นเรื่องของเสียง
อ่าฮะใช่
ค่ะ
ท่าทางอะไรเงี้ยฮะ แล้วมันก็ค่อยพัฒนาไปที่ว่าพอเขามีสมาธิในการฟังเราก็เปลี่ยนเป็นการเล่านิทาน
อืม
ค่ะ
ใช้เสียงใช้ท่าทางไป
ใครรับหน้าที่หลักคะ
หน้าที่หลักคือส่วนใหญ่ก็จะถ้าตอนในวัยเด็กก็จะเป็นคุณแม่ช่วงกลางวัน
ถ้าช่วงกลางวัน ถ้าช่วงกลางวันคุณพ่อไปทำงานคุณแม่
คุณแม่
คุณแม่
ก็ไป
รับหน้าที่
ช่วงนั้น
แต่
เล่า
ใช่
พอช่วงเย็นคุณพ่อกลับมา คุณแม่ต้อง
ยกให้เลย
<laughs> เตรียมอาหารเตรียมอะไรเงี้ยผมก็พาลูกขึ้นนอนในช่วงนั้นเราก็เล่า
ก็จะเป็นบทบาทของพ่อ
ของคุณพ่อ
ใช่เล่าไปเขาหลับบางทีเราหลับก่อนด้วยซ้ำ
เรา
<laughs>
ใช่เห็นบ่อย
มีการแบ่งบทบาทกันชัดเจนแล้วก็ต้องถือว่าก็คือคุยกันเนาะว่าเราจะเลี้ยงลูกด้วยนิทานตอนนั้นคิดอะไรไหมคะว่านิทานมันจะต้องนำไปสู่ทำให้ลูกของเรา
ค่ะ
เป็นเด็กฉลาดเด็กเก่งนี่มีเป้าหมายอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ได้คิดเลย คิด
คิดแค่ว่า
แค่ว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับสังคมเมืองที่พ่อกับแม่ซึ่งเราไม่ได้มีพี่เลี้ยงเด็กเนาะเราก็เลยใช้เวลาในส่วนตรงเนี้ยกับลูกได้มากที่สุด
ค่ะ
ในช่วงลูกก่อนเขานอน
ค่ะ
ใช่
ก็เล่านิทาน
ร้องเพลงไม่เก่ง
<laughs> เหมือนกันร้องเพลงไม่เก่ง
<laughs> เห็นเขาชอบร้องเพลงกล่อมแต่ว่าเราชอบพูดกล่อม
เป็นไงคะคือสองคนนี้ต้องบอกว่าสองคนนี้ใช้รูปแบบเดียวกันทั้งคู่เลยหรือเปล่าคะ
รูปแบบเดียวกันแต่แตกต่างตรงที่คนถ่ายทอดเนี่ย
แบบเดียวกัน
ค่ะ
ก็จะมีคนนี้มาช่วย
มีคนนี้มาช่วย
ใช่เวลาแม่พูดคนนี้ก็จะช่วยเล่าแทรกตอนมีน้อง
อืมเป็นตัวช่วยที่ดีมาก
อ๋อบอกแม่เล่าผิด <laughs> แม่เล่าผิดต้องอย่างนี้ต่างหากนี่เดี๋ยวไอเดียไปหยิบมาให้ดูไม่ใช่เขาบอกแม่เล่าในสไตล์ของแม่งั้นไอเดียเล่าในสไตล์ของไอเดียมั่ง
เยี่ยมมากเลยชอบไหมลูกเวลาพี่เล่านิทานให้ฟัง
ชอบ
ชอบเนาะ
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวแยกออกมาเป็นครอบครัวเดี่ยวหรือครอบครัวขยายคะ
ครอบครัวเดี่ยว
เป็นครอบครัวเดี่ยวค่ะค่ะ
ครอบครัวเดี่ยว ไม่มีพี่เลี้ยง
ไม่มีพี่เลี้ยง
ไม่มีพี่เลี้ยงคุณตา
ทำงานทั้งคู่ไหมคะ
ช่วงที่น้อง ยังเด็กอยู่ทำงานทั้งคู่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ คุณพ่อทำงานประจำส่วนคุณแม่เนี่ยจะเป็นพาร์ทไทม์
ค่ะ
ก็ยังพอมีเวลาบ้างจะมีวัน
งานหลักเลี้ยงลูก
งานหลักเลี้ยงลูกค่ะก็คือสัปดาห์หนึ่งทำงาน2วัน
นะคะแล้วก็ ค่ะ
แต่เป็นวันที่ fix 2วันนั้นก็จะพึ่งคุณตาบ้างคุณยายบ้างหรือว่ามีคุณลุงคุณป้าหลานคนแรกไงคะ
ก็จะ
อืม
ก็จะ
มีคนมา
ก็จะมีคน
ก็
ช่วย
มา
จะมีคนมาช่วยบ้างค่ะหมุนเวียนไป
ช่วยอยู่ ก็ จริงๆก็เป็นรูปแบบจำลองของคนสังคมเมืองในยุคปัจจุบันนะคะพอจะ
ใช่
ค่ะ
บอกการจัดตารางชีวิตได้ไหมคะว่าเราจัดตารางชีวิตยังไงเพราะก็ต้องถือว่าก็ทำงานด้วยและถึงแม้ว่าจะเลี้ยงลูกหลักเราก็มีแบบพาร์ทไทม์บ้างแต่เรามีการจัดตารางชีวิตด้วยหรือเปล่าคะ
ถ้าอย่างของคุณพ่อเนี่ยทำงานเต็มเวลา
ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์ ก็พอช่วงที่มีลูกเนี่ย ก็ say goodbye กับเพื่อนๆไปเลย
อ๋อ
คือพอ5 โมงเย็นก็
ไม่มีแล้วที่จะไปแบบว่าไปสังสรรค์นี่
ไม่มีละ เสาร์อาทิตย์
ตัดทิ้งเลย
ก็ไม่ได้
ต้องงดต้องงดบาง
ระยะหนึ่งจนเขาอยู่ในช่วงที่ดูแลง่ายขึ้น
เริ่มเข้าเรียน
ก็เริ่มมีไปได้บ้าง
อืม
แต่ก็ไม่ถึงกับว่า100%นะฮะ
ค่ะ
ก็มีบ้าง แต่ว่าน้อยลงไปเยอะเลย เที่ยวช่วงกลางคืนก็ไม่มีออกไปเที่ยวอะไร
ค่ะ แล้วของคุณแม่ล่ะ
ก็พอดีว่าเป็นพาร์ทไทม์เพราะฉะนั้นตารางเวลาอะไรเนี่ยจะต้องรู้ล่วงหน้า
อืม
จะต้องรู้ล่วงหน้าก่อนปฏิทินก็จะเต็มไปด้วยตัวอักษรถ้าเป็นวันนั้นแล้วบังเอิญว่าไม่มีญาติคนไหนที่ว่างก็ต้องเป็นคิวคุณพ่อแล้วค่ะเหมือน
ต้องลา
ค่ะ
กระทันหัน
ต้องลา
เหมือนถูกบังคับว่าต้องลาแล้วแหละเพราะเราตารางเราล่วงหน้าแล้วนะ
ค่ะ
เราล่วงหน้าแล้วแต่ไม่มีใครสามารถมา take turn ได้เนี่ยก็ต้องขอรบกวนคุณพ่อว่ากระทันหันขอลากระทันหันค่ะก็
ซึ่งก็จะเป็นการพูดคุยกันระหว่างสามีภรรยา
ใช่ค่ะ
เราใช้หนังสือนิทานในการเลี้ยงดูลูกนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เล่าให้เขาปลูกฝังเขาอยู่ตลอด จนเติบโตมาจนปัจจุบันเนี่ยน้องไอเดีย
อืม
11 ปี
ค่ะ
น้องไอซี 9 ปี
ค่ะใช่ค่ะ
เราเห็นอะไรในตัวเขาคะจากการหล่อหลอมมาด้วยนิทานเนี่ย
อืมอันดับแรกเลยนะคะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่ มีสมาธิ
ค่ะ
มีสมาธิ
อันนี้ชัดเจนเลย
ดีมาก ชัดเจนแล้วก็มีผลต่อเรื่องการเรียนนะคะเรื่องของการจับใจความอ่านเอาเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
อะไรพวกเนี้ยเวลาที่เขาเรียนในห้องเรียนเนี่ย คุณครูหลายๆท่านก็จะชมว่าน้องสามารถที่จะฟังแล้วจับใจความ
ค่ะ
ได้ดีเรื่องของการทำการบ้านเขาสามารถที่จะรู้ว่าเขาควรจะหาข้อมูลยังไง
อืม ค่ะ
คือถ้าเกิดส่วนใหญ่ยุคปัจจุบันเราจะเห็นว่าเขาจะเข้าอินเทอร์เน็ตแต่สองคนนี้จะบอกว่าเรามีหนังสือเรื่องนี้
อืม
ไปดูกันเรามีเล่มนี้อยู่เขาจะนึกออกว่ามันมาจากตรงไหนหรือส่วนไหนอะไรเงี้ยอันนี้คือเรื่องที่ช่วยในการเรียนเวลาที่เขาอ่านหนังสือพวกนี้ตอนที่เขาเรียนเนี่ย
เขาจะนึกออก อืม
อันนี้มันหนาเยอะกว่ามากนะ
อืม
<laughs> เวลาที่เรียนคุณครูสอบชีตเท่านี้ เขาจะรู้สึกว่ามันง่าย
โอ้มันหมูมากมีแค่เนี้ย
มันมีชีตเท่านี้เอง
นะคะ
ใช่แล้วคุณครูยังเขียนเป็นข้อๆอีกไอ้นี่นี่ต่อเนื่องกันแบบนี้เลย
ค่ะ